สวัสดีครับส่องต้นไม้ในวันนี้นะครับกับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ใต้ต้นรกฟ้าครับหรือภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่า ต้นเชือกหรือต้นเชือกนะครับ นี่ ต้นเชือกหรือต้นเชือกนี้นะครับ เป็นไม้ที่สามารถทำให้มะขาม ที่เป็นมะขามเปรี้ยวนี่นะครับ กลายเป็นมะขามหวานได้นะครับ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ แล้วจะบอกว่าเราจะใช้วิธีการไหนทำให้ มะขามเปรี้ยวกลายเป็นมะขามหวานได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ ผมพูดจริงนะครับ มีงานวิจัยรองรับนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นี่ผ่านการทดลองมาเยอะแล้วนะครับ ก็คือ ต้นเสียกเนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตใช้ภาษาอีสานบ้านผมนะครับ ต้นเสียกเนี่ยนะครับ เขาจะ เวลาเผาเนี่ยนะครับ เนื้อไม้ของเขาจะไม่เป็นถ่าน แต่จะกลายเป็นเถ้าสีขาวๆนะครับ ไอ้เถ้าสีขาวๆนั่นนะครับ เขาจะมีความเป็นด่างนะครับ ทีนี้ไอ้มะขามเนี่ยนะครับ ถ้าเราไปปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว เอาเส้นใยที่เป็นเส้นๆออกไปแล้วนะครับ แล้วเอาไปใส่ไว้ในกระมัง แล้วเอาขี้เถ้าของต้นเสียกนี่มาผสมนะครับ อาจจะเอาเป็นขี้เถ้ามาผสมโดยตรงเลยนะครับ หรือว่าจะเอาไป ผสมกับน้ำแล้วก็เอาน้ำขี้เถ้ามันมาผสมกันนะครับซาวๆให้เข้ากัน จากนั้นเอาไปนึ่งนะครับ ด่างจากต้นเสียกนะครับ ซึ่งเป็นผงที่เราเผาไหม้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ จะไปทำปฏิกิริยากับกรดทาทาริกในเนื้อมะขามนะครับ มะขามนี่มีความเป็นกรดนะครับ เพราะว่ามันเปรี้ยวเนาะนะครับ มันจะทำให้ เกิดสภาพความเป็นกลางนะครับ ไม่เป็นกรดไม่เป็นด่าง นะครับ เนื้อมะขามนี่มันจะมีน้ำตาลนะครับ มันก็จะเผยความหวานออกมานะครับ อันนี้อธิบายด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์หน่อยนะครับ นี่นะครับ มะขามก็เลยกลายเป็นมะขามหวานนะครับ คุณผู้ชมลองดูนะครับ สมัยแต่ก่อนคนโบราณน่ะคนแถบบ้านผมนี่จะหามะขามหวานกินยากนะครับ เวลาจะซื้อแต่ละทีนี่ก็ต้องรอรถจากเพชรบูรณ์มานะครับ แถวเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนปลูกมะขามหวาน ผู้เฒ่าผู้แก่อยากกินมะขามหวานก็ต้องเอามะขามเปรี้ยวเนี่ยครับไปนึ่งผสมกับขี้เถ้าของต้นเสียกนะครับ มันก็จะได้มะขามหวาน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็จะเอามากินกับข้าวเหนียวนะครับ ก็จะเป็นอาหารของท่านนะครับ ผมเห็นบ่อยๆนะครับ สมัยแต่ก่อนตอนผมเป็นเด็กนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงประเด็นอื่นๆ เกี่ยวกับต้นเสียกบ้างนะครับ ต้นเสียกนี่เขาจะเป็นไม้ยืนต้นนะครับสูงประมาณสัก 10ถึง30 เมตรนะครับ เปลือกของเขานี่จะมีความหนาแข็งนะครับ แตกออกเป็นร่องแบบนี้นะครับ สีออกจะเป็นสีเทานะครับ สีเทาเลยนี่เปลือกของเขานะครับ ข้างในเปลือกมันก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ เขาจะเกิดในหลายประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยประเทศลาวประเทศเมียนมานะครับ กัมพูชาเวียดนามนะครับ ถิ่นกำเนิดเขาจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สำหรับบ้านเรานะครับ ก็เห็นในหลายภาคเลยนะครับ ต้นเสี้ยงนี่นะครับ เขาจะเกิดตามป่าทั่วไปนะครับนี่ตามหัวไร่ปลายนานะครับ บริเวณนี้จะมีอยู่3ต้นนะครับ เกิดอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ อันนี้ต้นหนึ่งเนาะครับนู่นนะครับ หลังรถอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นหนึ่งจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆไอ้พุ่มไม้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าต้นนั้นตายไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะเชื่อไหมครับ ต้นนี้นะครับ ผมเกิดมาผมเห็นเขาโตแล้วนะครับ ผมก็อายุ38 39 ปีแล้ว ผมไปถามผู้เฒ่าผู้แก่ ท่านบอกว่าท่านเห็นต้นนี้มานานแล้ว นั่นหมายความว่าต้นนี้อาจจะมีอายุหลายสิบปีนะครับ60-70 ปีน่าจะได้นะครับ ถ้าไม่ว่าเยอะกว่านั้นนะครับ นี่ เป็นไม้ที่อายุยืนพอสมควรเลยนะครับ นี่คือลักษณะของเขานะครับ ใบของเขาจะออกเป็นสีเขียวออกมนๆหน่อยนะครับ ก็จะมีผลนะครับ ผลของเขานี่คือเอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้นะครับ ทีนี้เขามีสรรพคุณทางยาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ รากของต้นเสี้ยกเนี่ยนะครับ เอาไปเป็นยา ขับเสมหะได้ นะครับ เปลือกนะครับ เอาไปเป็นยา ห้ามเลือดได้นะครับ เปลือกนะครับสามารถเอาไปต้มแล้วเอาดื่มน้ำต้มนั้นนะครับ เพื่อ รักษาอาการท้องร่วงอาเจียน บำรุงหัวใจ นะครับ แล้วก็ขับปัสสาวะได้ด้วย นี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีประโยชน์และมีสรรพคุณทางยานะครับ ทีนี้เนื้อไม้ของเขานะครับ ยังสามารถเอาไปทำประโยชน์ในทางก่อสร้างได้นะครับ แต่ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยจะส่ายหัวให้กับต้นไม้ชนิดนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นต้นไม้ที่เหนียวนะครับ เลื่อยยากแข็งนะครับ จะเอาตะปูไปตอกตะปูก็คดก็งอไปหมดนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของเขา ฉะนั้นคนสมัยแต่ก่อนถ้าเลือกได้เขาจะไม่ค่อยเอา ไม้เสี้ยกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในทางการก่อสร้าง แต่ว่าทุกวันนี้นะครับเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าไม้มันลดลงนะครับ เอาไปทำด้ามจอบด้ามพร้าเอาไปก่อสร้างต่างได้หมดเลยครับสมัยนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับต้นเสียกนะครับ หรือว่าต้นรกฟ้าในภาษาไทยนะครับ คุณประโยชน์มากมายนะครับทำให้มะขามเปรี้ยวกลายเป็นมะขามหวานได้นะครับ คุณผู้ชมมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่าครับ เรื่องทำให้มะขามเปรี้ยวกลายเป็นมะขามหวานได้นะครับ ถ้ามียังไงก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ